Case Study ชุดที่ 4 ขายสินค้าเป็นเงินเชื่อตามที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อไว้ และพิมพ์ใบกำกับภาษีเป็นไฟล์ PDF ส่งให้ลูกค้า วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 68 บริษัทส่งสินค้าให้กับบริษัทไอริสจำกัด ได้ครบตามจำนวนที่ลูกค้าเคยสั่งซื้อไว้ตามใบสั่งขายวันที่ 8 กุมภาพันธ์ และจัดทำใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ให้ลูกค้าเซ็นรับสินค้าณวันที่ส่งมอบสินค้า เราจะเข้ามาที่หน้าตา Smartbiz 366 ของเรานะคะ ให้คลิกไปที่ Order to Cash นะคะ เลือกที่เมนูขายเชื่อใบกำกับภาษีใบส่งของใบแจ้งหนี้นะคะ กดเครื่องหมายเพิ่มหรือว่าบวกนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ใส่วันที่นะคะ ใส่วันที่ตาม Case Study นะคะ คือ 12 กุมภาพันธ์ เลือกชื่อลูกค้านะคะ เป็นบริษัทไอริสจำกัด หลังจากนั้นนะคะ เรามีการคีย์ DO ไว้แล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ DO นะคะ จะขึ้นรายการที่เราเคยคีย์ไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ รายการที่เราเคยคีย์ไว้ทั้งหมดนะคะ จะขึ้นมาเลยนะคะ หากเราส่งของครบตามจำนวนนะคะ ก็ไม่มีอะไรต้องแก้ไขก็กดบันทึกได้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการดูใบกำกับภาษีของเรานะคะ หน้าตาเป็นยังไงให้กดที่เครื่องหมายพิมพ์นะคะ จะขึ้นเป็นใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของนะคะ ในกรณีที่เป็นสินค้าขายเชื่อนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการส่ง e-tag นะคะ จากที่ตอนแรกสถานะขึ้นว่ารอนำส่ง e-tag นะคะ อีเมลนะคะของลูกค้าจะมีการเซตไว้แล้วนะคะ ให้กดยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะขึ้นว่าส่งสำเร็จให้เรากด cross นะคะ สถานะจะเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นว่าได้รับข้อมูล e-tag แล้วนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ การคีย์ใบแจ้งหนี้ใบกำกับภาษีใบส่งของของรายการขายเชื่อนะคะ